น้ำประปานี้สกปรกจริงๆ เครื่องกรองน้ำฟอซิตนี้สามารถช่วยคุณประหยัดปัญหาได้มาก นำตัวกรองมาเอง ติดตั้งง่าย น้ำสองครั้ง ด้านหนึ่งมีน้ำประปา ด้านหนึ่งเป็นน้ำกรองบริสุทธิ์ น้ำบริสุทธิ์สามารถใช้ล้างผักหรือผลไม้ได้ นำน้ำมาเอง สามารถใช้ล้างผ้าเช็ดตัวได้ กรองสกปรกและสามารถถอดออกได้ การซักสามารถใช้ต่อไปได้
ติดตั้งเครื่องกรองน้ำแล้วเสียใจ ทำไมไม่ติดตั้งเร็วกว่านี้ ไม่แปลกใจเลยที่คนเมืองใหญ่ถึงมีสุขภาพดี ผิวอมชมพู ดูสิพวกเขาใส่ใจกับน้ำดื่มมากแค่ไหน ทุกครัวเรือนมีเครื่องกรองน้ำติดก๊อกน้ำนี้ติดตั้งอยู่บนก๊อกน้ำ คุณสามารถดูได้ ผลการกรองน้ำดีจริง ๆ คุณรู้หรือไม่ น้ำประปาที่ดูสะอาด มีสิ่งสกปรกและตะกรันอยู่จำนวนมาก เครื่องกรองน้ำกรอง ห้า ชั้น ดูดซับสิ่งสกปรกและจุลินทรีย์ได้หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะมีก๊อกน้ำแบบไหน ก็สามารถติดตั้งได้ ติดตั้งง่าย สามารถติดตั้งได้ภายในหนึ่งนาที ช่องจ่ายน้ำแบบคู่ สามารถปรับได้ตามต้องการ น้ำดิบสามารถใช้ล้างจานและหม้อได้ น้ำบริสุทธิ์ใช้ล้างผักและทำอาหารได้ง่าย ไส้กรองก็สามารถถอดล้างได้ หากสกปรกให้ถอดล้างแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ไส้กรองสามารถใช้งานได้หลายปี มีขนาดเล็กและสวยงาม ไม่กินพื้นที่ในการติดตั้งในห้องครัว เราเป็นผู้ผลิตของแบรนด์ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง สินค้าแท้จากเคาน์เตอร์ รับประกันคุณภาพ คลิกลิงก์เพื่อสั่งซื้อตอนนี้ คุณสามารถรับส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับประกันอีก สิบ ปี หากมีปัญหาใดๆภายใน สิบ ปี ยินดีให้คืนและเปลี่ยนสินค้า คุณสามารถสั่งซื้ออย่างมั่นใจได้
หยุดใช้น้ำประปาโดยตรง ภายในมีจุลินทรีย์และแบคทีเรียจำนวนมาก มีสารเคมีอันตรายมากมาย คนฉลาดใช้เครื่องกรองน้ำนี้ในบ้านแล้ว เพียงติดบนก๊อกน้ำแล้วใช้ตรงได้ ติดตั้งง่ายและสะดวก สลับโหมดกรองน้ำด้วยคลิกเดียว ไม่ส่งผลต่อการใช้งานของก๊อกน้ำ ตัวกรองแบบใช้ซ้ำได้ ดูดซับสารที่เป็นอันตราย เก็บแร่ธาตุในน้ำไว้ จะไม่มีการผลิตน้ำเสีย ผลิตภัณฑ์ไฮเทคที่พัฒนาขึ้นในเยอรมนีเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว จัดส่งจากโรงงานตรง ราคาโรงงานรับประกันคุณภาพ คืนฟรีหากไม่พอใจกับการใช้งาน มีผู้สูงอายุและเด็กอยู่ที่บ้าน รีบลองใช้เลย สุขภาพของครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด